กลับเข้าสู่รายการ S U N Reports นะครับและช่วงนี้เนี่ยเรามีพิธีกรรับเชิญนะครับผู้มากความสามารถน้องคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ส่งคลิปเข้ามาในรายการของเราเยอะมากๆที่สำคัญนะครับหน้าตาดีอีกด้วยนะครับพบกับน้องลีโอภพสันหลิมซีโรรัตน์ครับน้องลีโอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพื่อนน้องลีโอเนี่ยเคยมาที่รายการของเราแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ชื่อน้องอะไรนะ
อืม
ชื่อเผาครับ
น้องเผาโหหน้าตานี่สูสีกันเลยนะ
อืม
แล้วปกติน้องเผากับน้องลีโอเนี่ยจะเป็นคนที่รายงานข่าวเข้ามาคู่กันตลอด
<laughs> อ
นะฮะวันืนี้ก็ทางโรงเรียนเขาก็
ม ได้มาแล้ว
ส่งน้องลีโอเข้ามาบ้างนะฮะ
ใช่ก็เรียกได้ว่าน้องลีโอเนี่ยเป็นคนที่ส่งคลิปเข้ามาในรายการเราเยอะมาก
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ feedback จากเพื่อนๆหรือว่าคนที่รู้จัก
ก็ feedback ดีมากๆครับเพื่อนๆก็แบบแซวกันว่านี่มันพิธีกรภาคสนามนี่นา
อืม
แล้วก็แบบว่า
อ่า
ของผมก็มีสตูดิโออยู่แล้ว ก็น้องๆที่โรงเรียนก็สนใจมาเข้าสตูดิโอกันมากขึ้นครับผม
อืมก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนการโปรโมทสตูดิโอของตัวเองไปด้วย
อ่าใช่ครับ
ก็สตูดิโอของเซคาเบียนี่ชื่อว่าอะไรนะ
อ่า เอส จี Studio ครับ
อ๋อก็คือเป็นเซนคาเบียสตูดิโอเลย
อ่าใช่ครับ
นะฮะทำไมอ่ะจริงๆทำไมลีโอถึงสนใจที่จะมาเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามเพราะว่า จริงๆบางคนอ่ะเออเป็นผู้ชายอาจจะแบบอยากจะเป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ก็เอาจริงๆตัวผมเนี่ยเป็นคนพูดเร็วแล้วก็ อยากฝึกบุคลิกภาพของตัวเองอะครับก็เลยแบบลองมาทำดูว่าแบบเอ๊ะมันจะดีขึ้นไหมก็แบบได้ฝึกพัฒนาการพูดแล้วก็การวางท่าทางแล้วก็การพูดในที่สาธารณะด้วยครับ
อืมแล้วอย่างนี้ได้อะไรบ้างครับจากการเป็นพิธีกรภาคสนาม
ก็มันได้ฝึกเยอะแยะเลยครับมีประสบการณ์ดีๆแล้วก็การพูดให้ชัดถ้อยชัดคำแล้วก็การพูดให้ช้าลงด้วยครับผม
ครับ อืม
อืมแต่เท่าที่ฟังมาจริงๆลีโอก็ไม่ใช่คนที่แบบพูดเร็วอะไรมากนะ
อืม
อย่างพี่เนี่ยคนที่พูดเร็วมาก
<laughs> ขอแบบ super high speed
พี่เป็นคนที่พูดเร็วมากนะพี่บางทีพี่ก็ไม่ไหวแล้วที่จะแบบจะมาพูดเร็วแบบนี้ในรายการแบบนี้ทำไม่ได้จริงๆนะครับการทำ S U N Reports เนี่ยต้องเป็นคนที่พูดจา น่าเชื่อถือครับผม
อ่า
มาพูดถึงอนาคตทางด้านการศึกษาของลีโอบ้างจริงๆแล้วเรา
ครับ
plan ที่จะเข้ามหาลัยไหนคณะอะไรยังไงอยากเรียนอยากเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างดีกว่า
อืม
ก็แบบผมอยากเข้าคณะแพทยศาสตร์ครับแต่ว่ามหาลัยนี่ก็ต้องดูคะแนนอีกทีครับผม
อืม
อืมอยากเป็นหมอ
ครับ
ครับแล้วช่วงนี้นะครับที่โรงเรียนของลีโอเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ก็ช่วงนี้ยังเป็นการสอบปลายภาคอยู่ครับผมแต่ว่าหลังจากสอบปลายภาคเนี่ยมันจะมีงานชื่อว่างานราตรี เอส จี สัมพันธ์ครับก็
ครับ
ครับ
เป็นงานกินเลี้ยงกันอะไรประมาณเนี้ยครับซึ่งผู้ปกครองกับคนนอกสามารถเข้าได้ครับผม
อืม
คือ เอส จี ราตรีสัมพันธ์
ครับ
ผู้ปกครองแล้วก็คนนอกเข้าได้ไปกินฟรี
ครับ เอ่อก็ต้องมีจ่ายเงินนะครับผม
อ๋อมีแบบค่าเข้าแบบ
ครับใช่ครับ
ค่าบัตรอะไรอย่างงี้นะฮะนึกว่าเออทำไมเป็นงานที่ใจดีขนาดนี้
<laughs> เลี้ยงทั้งประเทศ
ผู้ปกครองแล้วก็ทุกคนสามารถเข้ามาเออแล้วก็เดินกินฟรีแล้วก็ออกกันไปเลย
ใช่ บุฟเฟ่ฟรี
นะฮะ
อ่าไม่ใช่นะครับ
ขอบคุณนะครับที่น้องลีโอเสียสละเวลาการอ่านหนังสือสอบปลายภาคนะครับมารายการของพวกเรานะฮะ
ใช่ ครับ
มาเข้าเรื่องของเรากันต่อดีกว่าอย่าลืมนะครับว่าสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักข่าว
ครับผม
อืม
ภาคสนามนะครับก็อย่าลืมอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวรอบรั้วสถาบันของคุณส่งมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซันรีพอร์ตทีเอช ดอท คอม
ครับ
ความยาวคลิปไม่เกิน สาม นาที ก็จะมีโอกาสแจ้งเกิดแบบพี่ลีโอรับรองกลับไปสิงคโปร์เนี่ยหนุ่มกรี๊ดแน่นอน
นี่ตอนนี้เรามาอ่านหัวข้อ Facebook Comment ของเราดีกว่าครับจะทำยังไงถ้าคุณโดนห้ามเล่นกีฬาในสถานศึกษาของคุณ
ครับผมน้องจีตูนนะฮะบอกว่าไม่ได้นะคะและหนูจะไปแอบมองรุ่นพี่เล่นบาสที่ไหน
นี่
พี่ว่านี่ก็ถือเป็นโอกาสดีที่น้องจะเลิกแอบมองนะครับแล้วก็เข้าไปทักทายพี่เขา
นี่ อ่า
อืม วันนี้ไม่เล่นบาสเหรอคะ
อื
อ๋อพอดีว่าโรงเรียนห้ามเล่นนะฮะ
ม อ่า
ไปเล่นแถวบ้านหนูก็ได้นะคะ ประมาณนี้
<laughs> บ้านหนูมีแป้นค่ะ
ครับน้องพัทราพร นามสกุลเขาอ่านยากมากขออนุญาตข้ามไปนะครับ
อ่า
น้องพัทราพร เล่นอย่างอื่นเพราะคนเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นกีฬาเป็นประจำ
อืม
คนเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างเช่นเล่นกระโดดยางหมากเก็บอะไรประมาณนี้
อืม อืมของผมก็มีเหมือนกันนะครับเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรการละเล่นไทย
อืม
พวกแบบว่า มีโดดยางบอลลูนตบแปะอะไรเนี่ยตีจับ คือ
ตีจับ
ตีจับ
ตีจับอ๋อขออภัยด้วยฮะ
คือน้องพี่เป็นคนที่โรงเรียนอินเตอร์มาเพราะฉะนั้นการเล่นแบบนี้เขาไม่มีทางได้เล่นเลย
ครับใช่
เดี๋ยวว่างๆก็เนี่ยน้องพีจะมี meeting แฟนคลับแล้วนะฮะก็อยากให้น้องพีได้
อืม
เล่นการเล่นแบบไทยบ้าง
ลองดูนะ
ลองดูนะ
ลองดูสนุกใช่ไหม
น่าจะดีนะฮะ
โอเค
อ่ะยังไงก็ส่งเข้ามาได้แล้วกันนะครับผม
ใช่ครับ
ครับยังส่งกันเข้ามากันได้นะครับทางเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซันรีพอร์ต ที เอช ครับหรือทางเพจภาพดีทวีสุขก็ได้นะครับคอมเมนต์ของใครโดนใจก็รับรางวัลไปเลยครับผม
นี่นะครับ
นี่ฮะน้องลีโอ present หน่อยฮะ
เอ็ม พี สาม นะครับมีเพลงถึง
ห้าสิบเพลง
ห้าสิบเพลง
นี่ก็รับไปเลยนะครับสำหรับคนที่จะได้รางวัลช่วง
ก็ไปเปิดฟังกันชิวๆในรถได้เลยนะฮะ
ใช่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วง Student Clips ครับผมเราจะเป็นช่วงที่รวบรวมคลิปหลุดสุดฮาหรือว่าคลิปข่าวที่แปลกประหลาดเอ่อตั้งใจฮาหรือไม่ตั้งใจฮาก็ตามแต่ดูแล้วมันฮาเนี่ยก็จะถูกรวบรวมเข้ามาอยู่ในช่วงนี้ครับ
ครับผม
อืม
อืมจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะว่าไงน้องลีโอ
ครับก็เอ่อ ถ้าพูดถึงช่วงในตอนเรียนอนุบาลสามนะครับพี่ๆทำอะไรกันบ้างครับผม
อืม
อ่า
ถ้าย้อนกลับไปสมัยที่พี่เรียนอยู่อนุบาลสามเนี่ย ตอนนั้นชอบกินนมอัดเม็ดมาก
อืม
และเป็นเป็นกิจกรรมอันนี้ไม่ถือว่าเป็นกิจกรรมหรอกแต่มันเป็นสิ่งเดียวที่ผมจำได้ในช่วงนั้นคือ เวลาปิดเทอมเนี่ย
ครับ
แถวบ้านผมไม่มีนมอัดเม็ดขาย
อ่า
ผมจะไปเหมาเลย
อืม
เหมานมอัดเม็ดมาแบบเหมือนเวลาหมีจำศีลน่ะ
อืม
เขาต้องแบบเก็บน้ำผึ้งไว้ตรงอุ้งมือ ผมจะไปเหมานมอัดเม็ดมาที่บ้าน
เก็บเม็ดนม อืมครับ
เพื่อให้เวลาที่เราไม่อยู่โรงเรียนเนี่ยเราสามารถมีนมอัดเม็ดกินได้ตลอดทั้งเดือน
อ่า อ่า
ประมาณนี้
อร่อยนะ
ก็ตั้งว่าเป็นกิจกรรมได้เป็นกิจกรรมเหมานมอัดเม็ดของนภัส
เป็นกิจกรรมได้ อ่าถูก
ประมาณนี้ฮะ
ครับผมสำหรับผมนะครับก็จำได้เลยว่าตอนอนุบาลสามเนี่ยแต่งตัวสีเขียวครับทุกคนจะใส่เสื้อสีเขียวกางเกงสีเขียว
ทำไมอ่ะเป็นสีประจำโรงเรียน
เป็นคริสต์มาสฮะเป็นต้นคริสต์มาสขึ้นเวทีแล้วก็ไปร้องเพลงคริสต์มาสคือเป็นต้นไม้เพลงนี้เลยเพลงนี้เลย
อ๋อ โอ้ Christmas tree โอ้ Christmas tree
<laughs> ใช่เลยฮะเพลงนี้เลย อ่าสำหรับน้องลีโอเหรอครับ
ประมาณนี้นะฮะ
ครับส่วนตัวผมก็อนุบาลสามผมก็จำได้แม่นเลยว่ายังท่อง เอ บี ซี อยู่เลยครับผมแต่ว่าก็อนุบาลสามก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากครับเพราะว่ากิจกรรมโรงเรียนก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ
อืมตอนอนุบาลสามนี่เซ็กเซคาเบมีอนุบาลไหม
อ๋อผมไม่ได้อ่าเซคาเบียไม่มีอนุบาลครับผม
แล้วเรียนที่ไหนครับอนุบาล
ก็เรียนรัตนกุลครับแถวบ้านครับ
อืมนะฮะสำหรับที่พูดมานี่เป็นเรื่องราวของเราทั้งสามคนนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะพาไปดูน้องๆชั้นอนุบาลสามที่โรงเรียนอนุบาลเด่นล่ากันฮะ
อ่า ครับผม
ว่าเขามีการโชว์ศักยภาพทางด้านการแสดงด้วยโชว์ต่างๆต่อหน้าผู้คนมากมายจะน่ารักดุกดิกขนาดไหนไปชมกันฮะ
อืม ใช่แล้วครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานดีๆเลยนะครับที่สามารถให้เด็กๆอนุบาลสามเนี่ยโชว์ศักยภาพทางด้านการแสดงออกครับผมสำหรับโรงเรียนอนุบาลเด่นล่านะครับเมื่อเร็วๆนี้ครับผมทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้น้องๆนักเรียนอนุบาลสามได้โชว์ความสามารถกับงานสัมฤทธิผลด้วยรักจึงรังสรรค์ที่จัดขึ้นกลางศูนย์การค้าซีคอนบางแคครับ
อืม
ครับโดยจุดประสงค์ของงานนี้นะครับจัดเพื่อประกาศเกียรติคุณและก็แสดงความยินดีให้กับนักเรียนที่มีความสามารถและประสบความสำเร็จในด้านต่างๆครับทั้งด้านการเรียนการกีฬาความกล้าแสดงออกต่อหน้าสาธารณชนและฝึกให้มีความมั่นใจในตัวเองอีกด้วยครับ
แสดงว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะต้องมีการฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนะครับดูจากโชว์แล้วเนี่ยคือเก่งกันมากๆเก่งดีแล้วก็มีสุขนะครับตามแบบเอกลักษณ์ของทางโรงเรียนอนุบาลเด่นล่าอย่างที่เห็นจริงๆเลยนะฮะทีนี้เนี่ยผมมีคลิปที่เป็นส่วนตำแบบเต็มๆเลย
อืม ใช่ อืม
การโชว์บางส่วนของน้องๆอนุบาลเด่นล่ามาให้ดูกันด้วย
ครับ
จะน่ารักขนาดไหนก็ไปชมกันเลยฮะ
Ha ha ha! She's gone! No, no, no. Calm down. Listen to me, please.
เรียกได้ว่าน้องๆ โรงเรียนเด่นล่านะครับ เต้นแรงกว่าผมอีกนะครับผม โดยเฉพาะเพลงตึงตึงตึง
ครับผม อ่าถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ดีนะ
อยู่บนพื้น ดีฮะ
คือฝึกความกล้าแสดงออกของน้องๆนะครับ
ถูกต้องแล้วนะครับ
อืม
ครับ นอกจากการกล้าแสดงออกนะครับ น้องๆแต่ละคนก็ได้ฝึกความมั่นใจในการแสดงอีกด้วยครับ แบบเนี้ยถ้าโตไปได้ present งานหน้าห้องนะครับ ต้องกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำแน่นอนครับผม
ใช่แล้วฮะน้องลีโอสำหรับคลิปสุดท้ายของเราในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ส่งตรงมาจากจังหวัดสุโขทัยเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในห้องเรียนสดๆเลย
อืม ได้ข่าวว่าน้องๆเนี่ยแอบปลื้มครูสอนเคมีจะเป็นยังไงติดตามรายงานได้จากสุภาวรรณกลีบสำโรงครับ
อืม
ตอนนี้เราก็เรียนเคมีกันนะคะ แล้วเหมือนนายมีอะไรจะพูดกับครูใช่ปะ นายมีอะไรจะพูดกับครูอะคะ
มาดูกันค่ะว่าน้องแนนเขาจะมีอะไรมาพูดกับคุณครูสอนวิชาเคมีกัน
ครูตาหลอก ครูตา หลอก ครูตาหลอกตาหลอกตาหลอก อ๋ออ๋อครู ตาหลอก
ตารักแปลว่าอะไรคะ
ตาหลอกแปลว่าน่ารัก นี่มันนี่พูดธรรมดานะน่ารัก
แล้วถ้าพูดไม่ธรรมดา
ตาหลอก
ตาเปิดไปหมดเนาะ
แหมมาเบอร์เนี้ยก็ไม่รู้ว่าคุณครูเคมีเขาจะเห็นหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ น้องแนนเนี่ยตลกอ่ะ
ครับ ก็เรียกได้ว่าตลาดจริง ๆ เลยนะครับเนี่ยอย่าลืมนะครับ ถ้าใครมีเรื่องราวเด็ด ๆ รอบรั้วโรงเรียนนะครับ ก็สามารถส่งเข้ามากันได้เหมือนเดิมนะครับผม ถ่ายเสร็จแล้วก็อัปโหลดมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซันรีพอร์ตทีเอช ดอท คอม ครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็อย่าลืมหัวข้อ Facebook ของเราในวันนี้นะครับส่งได้ที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซันรีพอร์ตทีเอช หรือว่าที่เพจภาพดีทวีสุขก็ได้เช่นกันครับ
ช่วงหน้านะครับกลับมาพบกับ Student Comment นะครับพักสักครู่แล้วกลับมาเจอกันนะครับกับ S U N Reports ตลอด